ก็เลยว่าเอ๊ะเราลงเป็นอะไรเนี่ยมันทำไมเป็นอย่างนี้ ก็เลยไปลองหาหมอดูไปเช็คสุขภาพว่าเป็นยังไงหมอบอกว่าโอ้โหทำไมปล่อยให้เป็นไขมันสูงขนาดนี้เวียนหัวแล้วก็เวลาเราลุกขึ้นอย่างเงี้ยหัวมันจะแบบหัวทิ่ม เหมือนกับเราลุกขึ้นแล้วเลือดมันไปเลี้ยงสมองเราไม่ทันเข้าใจไหมมันมีอะไรติดตันในหัวเราอะมันไปเลี้ยงเราไม่ทันแล้วหัวเรามันเหมือนเราเลินเซ หัวทิ่มอะเหมือนคนพิการคนติดเตียงอะถ้าเราน็อกนะเอามาพึกมาพาดมันต้องตามมากับเราถ้าเป็นอย่างนี้คิดว่ามันสักวันหนึ่งเราคงล้มในห้องน้ำแน่คิดว่าอย่างเงี้ยเรากลัวอย่างเดียวคือน็อกแล้วกลัวอย่างเดียวคือแบบโรคติดเตียงอะกลัวจะลำบากกลัวลูกลำบากส่งผลชีวิตคือมันไม่มีความสุขพูดง่ายๆนะคะบอกตรงๆว่ามันไม่มีความสุขไม่มีความสุขการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็มันทำให้เรามีกังวลถ้าเราอยู่บ้าน อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวก็คงจะโอเคอยู่แต่ถ้าเราไปแบบคนเดียวถ้าเราเกิดไปเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงเราก็บอกเราไม่เสียหายทีนี้ก็เอ๊ะทำไมอาการที่เราเคยลุกขึ้นหัวที่มันหายไปไหนเอ๊ะแล้วเวียนหัวเราตอนเช้าเราลุกขึ้นมาหัวเวียนบ้านหมุนไปไหนอะนี่แหละจึงมีความรู้สึกอย่างนี้เองโอ้พอไปหาหมอพอได้ยินหมอพูดว่าคนไข้ไขมันไม่มีแล้วนะ ไตดีนะตับดีนะ ไตรกลีเซอไรด์ก็ไม่มีนะเลือดดีนะโอ้โหเท่านั้นแหละเหมือนกับแบบ เหมือนเราถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ผ่าน <laughs> ดีใจแบบเหมือนกับมันยกอะไรออกจากอกเราไปหมดแล้วไงลูกเราไม่ต้องมานั่งเลี้ยงเราพิการแล้วนะพอรู้ว่าเป็นอย่างนี้แล้วมันโล่งโล่งแล้วชีวิตแบบเหมือนหลั่นล้าเลยอะแฟนก็แบบยิ้มแฟนเขาก็แบบว่า พอเห็นเราเป็นอย่างนี้นะอะไรนี้นะเขาก็แบบสบายครอบครัวก็แบบโอ้โหแบบ happy อะไรพวกนี้ไงเพื่อนๆก็บอกทำอะไรมาเนี่ยหน้าสดใสขึ้นนะไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันหน้าดำคล้ำเครียดเนี่ยมันเครียดขอบคุณเบต้าออยล์ที่ให้เรามีวันนี้ขอบคุณมากๆเลยเนี่ยที่ให้เราได้แบบยิ้มได้แบบสดใสได้ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆฝากไปให้คนที่เขาเป็นนะคะเอาเชื่อเถอะค่ะลองดูก่อนถ้าเป็นอย่าไปล้อเล่นเลยนะกับไขมันเนี่ยอย่าล้อเล่นเลยการที่เป็นมาตั้งแต่หลายปีมาแล้วเนี่ยมาพอมาเป็นอย่างนี้แล้วพอมันไม่มีแล้วคุณจะรู้สึก happy ขนาดไหนคุณลองดูนะคะ